ไงกันบ้างครับ นะฮะ
พี่นิวครับเหมือนล่าสุดทางทางนาวเองเขาจะไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปยังไงฮะ
ไปกี่วันยังไงเล่าให้ฟัง
เอ่อเรื่องระยะเวลาเนี่ยไม่ไม่ไม่ผมยังไม่สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวรอให้น้องเขามาตอบเองดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ไปนานครับไปเป็นแบบสั้นๆเวลาสั้นๆ
ตอนน้องมาปรึกษาเป็น น้องคือแบบมีความตั้งใจยังไงบ้างคะ
คือเป็นความตั้งใจของน้องนะแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีหน้าที่แค่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในความความต้องการที่เขาอยากจะทำจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความฝันของผมในในตอนที่ผมจะเรียนจบใหม่ๆแล้วอยากไปเรียนต่อด้วยแต่ว่าตอนนั้นก็ด้วยงบประมาณเราก็ไม่มีอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ทำพอวันนี้มันเป็นเวลาของเขาที่เขาอยากจะทำตามความฝันเนี่ยแล้วเราในฐานะที่เราเคยเคยพลาดตรงนั้นมาแล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราก็อยากไปเราก็เลยบอกเขาว่าเออถ้าเกิดว่าอยากทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เรามีความสุขกับมันก็อยากให้น้องได้ทำ
อันนี้ไปเรียนภาษาหรือว่าเรียน
ไปเรียนอะไรยังไง
เออเดี๋ยวให้น้องบอกเองดีไหมนะครับเดี๋ยวให้น้องบอกเองดีกว่า
แต่ว่าไม่ได้นานเป็นปีใช่ไหม
ไม่นานไม่นานไม่นานไม่ได้แบบ ไปแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังกลับมาทำงานในวงการอยู่
สามเดือนถูกไหมคะตั้งใจ
ครับ น่าจะประมาณนั้นประมาณนั้นแต่คือเรื่องระยะเวลาเนี่ยต้องต้องถามรายละเอียดจากน้องครับผมผมไม่ค่อยทราบตรงนั้น
ประเทศไหนอะไรได้ยัง
โซนไหนโซน
น่าจะน่าจะเป็นออสเตรเลียครับน่าจะแต่ยังยังไม่ได้สรุปนะยังไม่ได้สรุป
ไปไม่นาน
จริงๆน้องก็วางแผนตั้งแต่เรียนจบ
อะไรนะฮะ
ตั้งแต่เรียนจบเขาก็อยากที่จะไปอยู่แล้ว
เออน่าจะเป็นผมมากกว่าที่อยากไปนะครับตั้งแต่เรียนจบแต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยเขาก็เขาก็เริ่มโตขึ้นนะครับแล้วเขาก็เริ่มมีความคิดที่เป็นของตัวเขาเองเลย
แสดงว่าพี่นิวเองเป็นคนจุดประกายให้เขาที่ให้เขาอยากที่จะไปหรือเปล่า
ผมเป็นคนแนะนำให้ให้เขาไปที่นี่
อ๋อ
ครับ
ให้ทำตามความฝันแทน
ไม่ไม่คือคือผมรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่ไม่ไกลมากแล้วก็ปลอดภัยนะครับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับ
พี่นิวแล้วความห่างล่ะไปหลายเดือนพี่นิวจะยังไง
ออสเตรเลียแค่ปากซอย
อ๋อ
ครับ
เราอยากจะบินตามไปส่งเลยไหมคะ
ไปส่งครับ
มันเป็นจังหวะที่น้องว่างแล้วก็หมดหมดสัญญาพอดี
ยังไม่หมดสัญญาเออ ยังไม่หมดสัญญาครับยังไม่หมดสัญญาแต่ว่าเป็นเป็นช่วงที่เอ่อว่างพอดีครับ
แต่พอข่าวออกมาหลายๆคนก็แบบตกใจว่าแบบอุ้ยนาวจะแบบไปนานหรือเปล่าดาววงการหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ไงคือคือคือก็ถึงบอกว่าอยากให้ให้ได้ลองคุยกับน้องดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแบบเชื่อตามข่าวมากลองลองคุยกับน้องดูก่อน
กลัวความห่างไกลไหมคะ
สำหรับพี่เหรอ เออเป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วงมากกว่าแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีมีเทคโนโลยีที่มันแบบสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพี่นิวไปส่งเองนี่คือถือแผนไปไปเที่ยวด้วยกันก่อนเลยไหมคะ
น่าจะไปดูสถานที่ดูเรื่องความพร้อมดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนผู้ปกครอง
เหมือนผู้ปกครองไปเช็คให้น้องก่อน
ไปเช็คใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวด้วยครับ
ที่ห่วง ที่สุดถ้าเกิดต้องห่างมันจะถึงเวลาที่เราต้องห่างกันจริงๆคือเราจะห่วงอะไรเขา
เออคือน้องไม่เคยไม่เคยห่างจากบ้านเลยครับไม่เคยออกจากบ้านไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้ววันที่เขาตัดสินใจเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นสิ่งที่เขาคงอยากทำจริงๆอ่ะเราก็น่าจะช่วยได้คือเรื่องของการหาข้อมูลเรื่องของการ support เรื่องนู่นนี่นั่นที่ทำได้แล้วก็ให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาอยากได้แบบไหน
คือหน่วยข้อมูลก็คือพี่นิวเองเลย
ผมแค่แนะนำเฉยๆแล้วเขาไปไปหาต่อเองไปคุยต่อเองอะไรเงี้ยครับ
ครั้งนี้คือห่างกันนานที่สุดไหมพี่นิวตั้งแต่คบกันมา
เออหมายถึงระยะทางเหรอฮะ
ใช่ใช่ ระยะทางด้วยเวลาด้วยอะไรเงี้ย
เออ อันนี้ไม่ได้คิดไว้นะ เออไม่ได้คิดไว้แต่ผมรู้สึกว่า
น่าจะนานสุด
ใช่ครับแต่ว่ามันก็ ไม่น่าจะแป๊บเดียวอ่ะเวลาเดี๋ยวนี้มันแบบสามเดือนหกเดือนมันก็ผ่านไปแป๊บเดียวเอง
พี่นิวอาจจะบินไปหาทุกเดือนก็ได้เนาะใครจะไปรู้
กองถ่ายน่าจะไม่ยอม <laughs> น่าจะแบบปิดกล้องก่อนให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าความห่างก็ไม่ได้มี ผลกระทบอะไรเลยกับพี่นิวกับตัวพี่นิวเอง
เอ่อ ณปัจจุบันนี้ครับผมผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะแต่ปัจจุบันนี้ก็มันก็ยังดีอยู่
โอเคครับโอเคครับพี่นิวครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ